ผมจะให้คนเนี่ยไปดูโครงการพระราชดำริมากกว่า เพราะแต่เดิมเนี่ยก็จะมีคนมาทุกวันทุกคณะ ทุกวันวันคนมาเยอะมากๆที่นี่ แต่ถ้าเดิมของการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะจะจะทำให้ที่เกาะพิทักษ์ มากกว่า แล้วก็จะทำให้โฮมสเตย์ที่ ที่คลองเรือมากกว่า ในเรื่องของการท่องเที่ยว แต่ถ้าเรื่องทุกเรื่องที่ครบเนี่ยก็จะไปที่หนองใหญ่ ทุกที่เป็นชุมชนเป็นหมู่บ้าน ที่นี่ดูว่าผมเจริญนะ ผมยังไม่มีเตาแก๊สเลยเนี่ยผมเข้าไม้ฟืน ไฟฟ้ามีบ้างเป็นธรรมดาแต่พัดลมไม่ต้องเพราะเราอยู่กับธรรมชาติไม่ต้อง
เย็นอยู่แล้ว
อืม เนี่ยข้าวก็ทำกินเอง
ข้าวขาย หรือทำกินเองคะขายด้วยป่ะ
ก็ถ้าเหลือก็ขายเหลือกินก็ขาย หลักก็คือทำให้กิน เหลือกินแล้วค่อยขาย คนที่เป็นชาวนาก็จะทำนาในเรื่องของ เคมีเท่านั้น ฉีดตั้งแต่ยาฆ่าหญ้าฉีดแม่งทุกอย่าง และต้นทุนก็สูง แต่ของเราเคมีร้อยเปอร์เอ้ย อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็อยู่ได้ อยู่ได้ดี ต้นทุนต่ำมาก แต่ต้องทำอย่างเงี้ยต้องทำอย่างต่อเนื่องสนุกสนุก จริงๆแล้วถ้าในแมลงหนึ่งร้อยตัวเนี่ย ตัวที่มันเป็นศัตรูพืชได้ประมาณสิบตัว ต้องให้ใช้ระบบนิเวศ แต่ว่าคนก็ไปฆ่ามันทุกอย่าง
คือเป็น
ผมได้ข้าวประมาณสิบห้าตันต่อปี ซึ่งกำลังที่เขาอยากซื้อเขาตั้งราคาให้เกวียนละ สองหมื่น ทำแบบผมเนี่ย มีเท่าไหร่เขาก็ซื้อหมด เพราะคนอยากกินเหมือนคุณ
อืม
ใช่ไหมผักปลอดสารที่ผมปลูกที่ชุมพร โลละสามสิบบาทไม่ขึ้นไม่ลงคุณมาเด็ดเอาเองอยากกินผักอะไร มีเท่าไหร่ไม่อั้น ความมั่นคงของผมคือของกินครบ พวกคุณดูดิผมมีข้าวหนึ่งมั่นคงไหม ผมมีต้นไม้ไว้ปลูกบ้านสำหรับลูกหลาน ผมมีรายได้รายได้จากสวนปาล์มสวนเงาะสวนทุเรียนสวนมังคุดสวนยาง สมบูรณ์ไหม ผมมีอาหารการกิน มีปลา มีเป็ดมีไก่มีหมูมีหมูมีวัวมีควาย มีผักทุกอย่างผมกินอะไรก็ได้ผมถามว่าความมั่นคงของผมหรือเปล่านี่คือความมั่นคงของผมและผมเชื่ออย่างนี้ว่าวิถีบ้านๆแล้วมันจะผ่านทุกอย่างได้จริง เศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงไม่ใช่ไม่ใช่คนขี้เหนียวแต่ประหยัด มีแค่นี้ใจความมีแค่นี้ ชีวิตพอเพียงและจะมีความสุขแต่คนพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องที่ปฏิบัติยากพระราชดำรัสปีสี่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 เจ็ด ตามแนวพระราชดำริเนี่ยก็ใช้เวลานาน มันเราก็ทำอยู่ คนเมืองไม่ค่อยสำนึก คนเมืองเนี่ยคนชนบทขาดคนเมืองคนชนบทอยู่ได้อย่างมีความสุข
อืม
คนเมืองขาดชนบทเมื่อไหร่แล้วขาดฉันเธอเธอจะรู้สึก
แต่คนเมืองขาดชนบทไม่ได้ ไม่มีข้าวกิน
ไม่มีอะไรกินเลยคุณจะอยู่ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นคนเมืองจำเป็นต้องศึกษาอย่างมาก ในเรื่องของการเพาะปลูกให้เป็นการจัดการน้ำการใช้ชีวิตต้องทำให้เป็น แต่ก็เราต้องอยู่ด้วยกันไม่ว่าเมืองหรือบ้านนอก ต้องอยู่ด้วยกัน ผมออกไปทำโครงการพระราชดำริร่วมกับจังหวัดก็ก็โอเคอยู่ ซึ่งต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ถึงวันเวลาก็ไปประชุมกันไปคุยกันหาทางออกให้กับ ประเทศเรา และผมเชื่อว่า วิถีบ้านๆอย่างเงี้ยน่าจะผ่านวิกฤตได้จริงของของของประเทศเราในอนาคต แล้วก็ถ้าดูให้ลึกไปอีกก็ โดยเฉพาะพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถูกทุกข้อเช่นเมื่อพศสามพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ท่านตรัสไว้ว่าข้าวจะต้องปลูกเรื่องอะไรคนไทยต้องไปซื้อข้าวต่างประเทศ ถึงวันนั้นคนอาจจะแปดสิบล้านคนข้าวจะไม่พอกินข้าวต้องปลูก และถูกต้องไหมข้าวยากหมากแพง ทุกอย่างที่วิกฤตเกิดหมด ตั้งแต่พระองค์ใช้สคส ที่ปีเมื่อว่าถูกทุกข้อ แล้วเราจะไม่เชื่อท่านอีกเหรอ ก็เลยก็เลย มุ่งมั่นศรัทธาแล้วผมก็เดินต่อไปอย่างนี้ เรื่อยๆช้าๆแต่มั่นคง